ในเช้าวันหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร เสียงคำรามดังกึกก้องจนแก้วน้ำในคอนโดสั่นไหว พื้นถนนแตกร้าว และรถไฟฟ้าสายสีส้มต้องหยุดวิ่งกลางทาง ฝูงไดโนเสาร์ยักษ์จากอดีตหลายล้านปีบุกถล่มเมืองหลวง ชาวกรุงเทพพากันวิ่งหนีอลหม่าน และมันกำลังมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านของคนอีสาน ชาวบ้านที่กำลังนั่งล้อมวงกินส้มตำกับข้าวเหนียวอยู่หน้าเรือน หยุดทุกกิจกรรม พวกเขาหันมองฝุ่นคลุ้งที่ลอยอยู่บนฟ้า ฝูงไดโนเสาร์ทั้งไทแรนโนซอรัส แรปเตอร์ และไทรเซราทอปส์ก็กรูเข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านมองหน้ากันก่อนจะพูดขึ้นเสียงเดียวกันว่าได้แนวกินแลงเถอะวะ แทนที่จะหนีชาวบ้านพากันลุกฮือพร้อมอาวุธที่มี ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่แหหรือหม้อสนาม ภายในเวลาไม่นาน หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นสนามเลี้ยงฉลอง หม้อแกงยักษ์ตั้งเรียงราย เต็มไปด้วยแกงไดโนเสาร์ น้ำจิ้มแจ่วและส้มตำพริกสด หมูป่ายายก็เคยแล้ว งูเห่ายายก็เคยลอง แต่ไดโนเสาร์มันคือคักแท้วะ ยายคำพูดพร้อมเคี้ยวเนื้อไดโนเสาร์อย่างอร็ดอร่อย และแล้วฝูงไดโนเสาร์ทั้งหมดก็หายไปจากหมู่บ้าน เพราะกลายเป็นอาหารสุดแซ่บของชาวบ้านทั้งหมด ในข่าวต่างประเทศนักวิทยาศาสตร์ต่างงุนงงกับการสูญพันธุ์ครั้งล่าสุดของไดโนเสาร์ยักษ์ แต่สำหรับหมู่บ้านนี้มันคืออีกวันธรรมดาในวิถีชีวิตของพวกเขาแซ่บ